สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณระดาเชิญแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อระดาค่ะ มาจากบริษัท JS Home ค่ะ HR Manager ค่ะ
ระดาวันนี้มีตำแหน่งอะไรที่จะมา challenge กัน
ครับ
Production Manager ค่ะ
เล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่า Production Manager ที่คุณระดาอยากได้เนี่ยสเปคเป็นยังไงครับ
วางแผนได้ บริหารรายการผลิตได้ แล้วก็ดูไปจนกระทั่งถึงเรื่องของเครื่องจักร
นะครับ
คือ Man Power แล้วก็คลังด้วย
อ๋อรวมไปถึงคลังด้วยจริงๆที่พูดมาเนี่ยเป็นหน้าที่หลักๆของ Production Manager อยู่แล้วนะครับ
ใช่
ใช่
คุณระดาเราเริ่มต้นแบบนี้ดีไหมครับเราเริ่มต้นจากพื้นฐานก่อนเลยนะครับเวลาจะมา
ใช่ ครับ
search เนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเริ่มต้นจากการใส่ในส่วนของตัวชื่อตำแหน่งก่อน
ชื่อตำแหน่งกับ keyword
นะครับ เราเริ่มต้นจากการพิมพ์คำว่า Production ช้าๆนะครับเราพิมพ์ Production ไปปุ๊บสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะมีให้เราเลือกว่าโอเคมี choice ว่าเราอยากได้
มี choice ใช่ไหมครับ
Production แบบไหนเห็นไหมครับคุณระดาถ้าเราอยากได้ Production Manager เราก็ติ๊กชื่อตำแหน่งที่เป็น Production Manager ตรงนี้เข้าไปได้เลย
แบบนี้ได้เลยนะครับ
ได้เลยไหมครับแบบนี้
โอเค
ได้
ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาต
โอเค
run ไปทีละ step นิดนึงเป็นตัวอย่างให้สำหรับท่านอื่นที่ฟังอยู่ด้วยนะครับถ้าสมมติเวลาพิมพ์ชื่อตำแหน่งไปแล้วจะสังเกตว่ามันจะโชว์จำนวนทางขวามือ
ครับ ครับ ว่าอันเนี้ย Production Manager มีคนที่ใช้ชื่อเนี้ย 17,776 คน
บรรทัดเล็กๆนี่มันจะมีเขียนว่า5ตำแหน่งเหมือน
ครับ
หรือ synonym เนี่ย
ครับ
ถูกนับให้แล้วด้วย
โอเค
อันนี้คือคอมพิวเตอร์มันคิดมาให้แล้วนะว่าคือชื่อเหมือนไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตนะครับผู้จัดการฝ่ายควบคุมการผลิตผู้จัดการแผนกผลิต
ครับ ครับ คุมการผลิต
Production Engineer Manager พวกนี้คุณรัตดาดูให้นิดนึงว่ามีชื่อไหนที่
ไม่เอาไหมครับใช้ได้หมดไหมครับ
ใช้ได้หมดไหมฮะ
ได้หมดค่ะ
โอเคงั้นยืนยัน
โอเคได้หมดกดยืนยันแล้วนะครับทีนี้นอกเหนือจากการที่เรารีวิวในส่วนของ
นะครับ
synonym เมื่อสักครู่เราใส่ชื่อตำแหน่งที่เป็น Production Manager เข้าไปปุ๊บด้านล่างนะครับระบบมันจะมีการ grouping ในส่วนของชื่อตำแหน่งงานที่ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียง
ในตลาดที่เขาจะใช้ชื่ออื่นอย่างเช่น
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเราใช้ชื่อตำแหน่งที่เป็น Production Manager ระบบมันอาจจะแนะนำ grouping ของคนที่ใช้ชื่อตำแหน่งเป็น Production Planning Manager
Planning Manager Assist หรือ
หรือ
Assistant
Production Manager นะครับอันนี้เขาทำทั้ง
นะครับ
part ที่เป็นทั้ง QA QC พร้อมกันหมดเลยไหมครับคุณระดา
ไม่ค่ะ
เป็น Production อย่าง
QA QC แยกค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้คุณระดาเลือกนิดนึง
ถ้างั้น เลือกดีกว่า
5ชื่อที่ขึ้นมาครับมีอันไหนใช้ได้ไหมครับ Production Planning Assist หรือเป็น
Production Plant Manager ไหมครับ
Assistant หรือเป็น Supervisor มาพอไหวไหม
อ่า ได้ค่ะ Acid
Assist เอา
งั้น Assist Production Manager นะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันอื่นได้ไหมครับ Production Sup อาจจะไม่ถึงเวล
ไม่ถึงถูกไหมครับ
ไม่ถึงค่ะ
อันนี้ให้ดูนิดนึงคือในกลุ่มหนึ่งนะครับระบบข้างในมันจะคิดชื่อต่างๆรวบรวมมาให้แล้วที่อาจจะสะกดต่างกันบ้างเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษบ้างนะครับ
ย่อย ครับ ครับ ตัวจริงตัวย่อบ้างตัวเต็มตัวย่อบ้างนะครับ
ใช่คืออันนี้เราจะไป detail ก็ได้แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวพับเก็บขึ้นไปก่อนอันนี้เราเลือกไปให้ทางกลุ่มนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้สำคัญไม่แพ้ชื่อตำแหน่งที่เกริ่นไปคุณระดาขอ keyword อีกทีนึง
keyword นิดนึงถามนิดนึงครับอันนี้เนี่ยถ้ามาจาก field ที่เป็นพลาสติก packaging อะไรเงี้ยโอเคเลยไหมครับเอาไหม
ค่ะ เอาค่ะ
ถ้าเราอยากได้คนที่มาจากธุรกิจ packaging หรือพลาสติกนะครับเราอาจจะพิมพ์ตัว keyword คำว่า packaging เข้าไปก็ได้ในนี้ ลองดูช้าๆนะครับ
มี
พอเราพิมพ์คำว่า
ค่ะ
packaging เข้าไปด้านล่างนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเราจะมี AI นะครับ หรือว่าระบบเนี่ยแนะนำคำที่เกี่ยวข้อง
ใช่
อย่างเช่นเราพิมพ์ packaging เห็นไหมครับ มันก็จะแนะนำคำว่าบรรจุภัณฑ์ออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับ
อืม
เทคโนโลยีบรรจุและวัสดุอย่างเงี้ยครับ packaging development ซึ่งตรงนี้ครับคุณรดาสามารถติ๊กเพิ่มได้
อะไรครับ เออ
มีอะไรที่เราเอาบ้างไหมครับตรงนี้
ก็มีบรรจุภัณฑ์
บรรจุภัณฑ์อันแรก
พัฒนาบรรจุภัณฑ์
พัฒนาบรรจุภัณฑ์อันที่ 3
พลาสติกแพคเกจจิ้ง
วางแผนการผลิตอย่างนี้เอาไหมครับ
เอาค่ะ
แล้ว plastic packaging production เอาไหมครับ
เลย
อย่างนี้น่าจะตรงนะ
ค่ะ
ถามนิดนึงแล้วถ้าพลาสติกเฉยๆเอาด้วยไหม
เอาด้วยไหมครับคุณรดา
เอาไหมครับ
จริงๆก็เอามาพิจารณาได้นะคะ
งั้นเดี๋ยวเราใส่พลาสติกเพิ่มเข้าไปอีกคำหนึ่ง
นะครับอันนี้เสริมนะครับสำหรับทุกท่านคือเราจะพิมพ์เองก็ได้
ครับ ก็ได้
คือบางท่านโอ้ยมีคำในหัวแล้วปุ๊บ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 พิมพ์ได้เลย
ครับพิมพ์ได้เลย นะครับ
นะครับหรือเอ๊ะถ้ามันเป็นตำแหน่งยากหรือมันอาจจะเกิน
ครับ
field เราที่เราชำนาญเนี่ยเวลาพิมพ์ไปคำหนึ่งมันจะแนะนำต่อยอดนะครับงั้นเบื้องต้นคุณระดาผมอาจจะ
ครับ เราก็ดู ถูกต้องถูก ประมาณนี้
keyword ประมาณนี้ก่อน
concept นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าโอเคตำแหน่งงานของเรามันมีความเฉพาะทาง ให้ใส่ keyword ให้เยอะที่สุดเท่าที่เรา
ใช่แต่ใส่ให้ตรงนะฮะแล้วอย่าใส่ครับ
เลือกได้นะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ ทีนี้การแสดงผลลัพธ์นะครับ มันจะจับชื่อตำแหน่งของคนที่เราเลือกไว้นะน้องป๊อปแล้วก็จะมี
ใช่
keyword ในแบบที่เราอยากได้
นะครับผมว่าอันนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปตัด synonym
ใช่
ตัว engineer ออกนิดนึง
ได้ครับ
เพราะว่า synonym มันจะมีอันหนึ่งที่เป็น 3วรรค
ที่เป็น engineer แล้ว 13วันโอเค
นะครับขึ้นไปซ้ายบนแล้วก็ดูที่ review synonym นิดนึงนะครับแล้วน่าจะต้องตัดอันที่5ออก
ครับ ถูกต้องเพราะอันที่ 5 มันจะเป็น
นะครับโอเคแล้วก็กดยืนยันนะครับ
production management โอเค ยืนยันได้เลยนะครับ ข้อดีของระบบเรานะครับ มันดีตรงที่ใส่ปุ๊บ ถ้าเจอคนไม่ถูกใจ ก็ปรับใหม่ได้
ใช่ใช่
ไม่ต้องซีเรียสเลย ไม่ต้องกังวลนะครับอย่างเงี้ยเริ่มตรงมากขึ้นเวลาที่เราตัด synonym ออก
นะครับ ใช่
คนแรกนะครับ เราลองดูเห็นไหมครับว่าชื่อตำแหน่งเนี่ยเป็น production manager แล้วก็เราลองดูใน keyword นะครับ เรากดดูเพิ่มเติมใน keyword ได้ เพราะว่ามันจะมีการไฮไลท์ เห็นไหมครับอย่างเงี้ย
นี่มันจะมีไฮไลท์
จะมีคำว่าบรรจุภัณฑ์วางแผนการผลิตนะครับ เป็น production manager แบบนี้ ต้องถามคุณระดาก่อน แสดงผลขึ้นมาแบบนี้ feeling แบบนี้ อัปเดตเมื่อวันที่ 4 เดือนนี้ เป็นยังไงบ้างครับคุณระดา แบบนี้พอใช้ได้ไหมครับ
ดีค่ะ
บ้าง
เนี่ยอย่างเงี้ยจะตรงเลยคุณระดาเห็นไหม เขาจะใช้ชื่อตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายการผลิต แล้วมี keyword เขาว่า packaging บรรจุภัณฑ์ feel แบบนี้เริ่มใช้ได้แล้วไหมคุณระดา
ค่ะ
นะลองสไลด์ลงมาอีกนะครับ
ครับอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ไปจับคนที่เป็น production manager เลย
โอเคนะครับ
นะครับส่วนใหญ่พวกนี้ที่เราสกรีนดูเบื้องต้นเนี่ยใช้ได้หมดเลยใช่ไหมครับคุณระดาทรงประมาณนี้ได้หมดเลยถูกไหมครับ
ได้ค่ะ
อันนี้คือเทคนิคแรกนะครับ คือเราเริ่มต้นจากโครงสร้างคือการใส่ชื่อตำแหน่งกับ keyword ที่เหลือครับคุณระดาทางซ้ายมือครับมันก็จะเป็นตัวกรอง
ค่ะ
ซึ่งตัวกรองตรงนี้มีอะไรอยากจะกรองไหมครับ อันนี้ range เงินเดือนคร่าวๆประมาณเท่าไหร่นะครับคุณระดา
3 ถึง 5นะคะ
ที่อยากให้ใส่เงินเดือนนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกท่านเห็นว่าโอเค เวลาที่เราใส่เงินเดือนเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เรามีทั้งหมด
เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
1,900 เกือบ 2,000
1,900 ถ้าเราใส่เงินเดือนนะครับ ผลลัพธ์มันก็จะเปลี่ยน คนที่เงินเดือนไม่ได้อยู่ใน range 30,000ถึง50,000 มันจะสกรีนเอาออก Trick แรกนะครับสำหรับการใช้ตัว Interface Search ของเรานะครับรีวิวให้ฟังว่าในการใส่เงื่อนไข1ครั้งนะครับให้กรอง1ทีเห็นไหมมันก็จะสกรีนออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ
อันนี้เสริมเทคนิคนะครับ จริงๆคุณระดาถ้าชื่อตำแหน่งเป็น Manager อยู่แล้ว
ครับ
เราอาจจะใส่เป็นปลายเปิดก็ได้นะเงินเดือนเช่น
ถูกต้องถูกต้อง
ขอไม่เกิน 50 ไม่เกิน budget ก็ได้ทีนี้
ถูกต้องลองดูนะครับลองดูสมมุติเราใส่
ลองดู
30,000 ถึง 50,000 เจอ587ถ้าเราเอาเปิด range ปิดอยู่ที่ 50,000
แล้วลองกดดูผลลัพธ์อันนี้แปลว่า 29,000 อาจจะขึ้นแล้ว <laughs> นะฮะ
ถูกต้องแต่ว่าจะเป็นคนที่ชื่อตำแหน่งยังเป็น Level Manager
ใช่ใช่ผล
นะครับเห็นไหมคุณฤดามันเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยดีกว่าไหมครับแบบนี้
ดีกว่าค่ะ
เสริมอีกนิดนึงอย่างของคุณระดาทางบริษัทน่าจะอยู่ที่
นครปฐมป่ะครับ
ลองกรอง
ใช่ค่ะใช่
ทีมงาน อยากให้กรองนะครับกรองพื้นที่ที่ต้องการทำงานนะครับเราเลือกตรงนี้ได้นะครับคุณฤดาว่า
ครับ อยู่กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็นครปฐมโอเค
ครับแล้วก็ลองกดดูผลดูตรงนี้แหละเราก็จะเจอ candidate ที่ใส่ในเรซูเม่ว่าเอ้ยมาทำงานนครปฐมได้
ใช่
นะครับอย่างคนแรกอย่างเงี้ยครับพื้นที่ที่เขาต้องการเขาเขียนเลยว่านครปฐม
ครับ นครปฐม
ครับ
ตรงที่เมาส์ชี้เลยอันนี้คือการจับจาก
ตรงที่เมาส์ ครับ
พื้นที่ที่ต้องการไปก็จะประมาณนี้เสริมนะถ้าคำค้นหา
ครับ
ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ packaging หรือบรรจุภัณฑ์นะครับจริงๆเราจะไม่ใส่ก็ได้นะ
ครับ ก็ได้
แล้วเราอาจจะไปใส่ว่าประเภทธุรกิจแทน
อันนี้คือ trick แรกนะครับคุณฤดาเราใส่ในส่วนของตัว keyword ไปให้ไหมที่เป็น packaging บรรจุภัณฑ์นะครับเดี๋ยวทิปที่3นะครับเมื่อสักครู่ทิป2ก็คือเราใส่พวกกรองนี่นะทิปต่อไปนะครับเราลองเอาตัว keyword ออกถ้า concept ของคุณรดานะครับอยากได้คนที่อยู่ในวงการ packaging มีอีกวิธีหนึ่งให้ไปเลือกประเภทธุรกิจอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเดี๋ยวเราลองเอานครปฐมออกก่อนนะครับเอาเงินเดือนค้างไว้นะครับแล้วก็ลองไปเลือกในส่วนของตัวประเภทธุรกิจ
ค่ะ
packaging จะอยู่ในฝั่งของที่เป็นบรรจุภัณฑ์นะครับมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่อยากจะเอาในส่วนของ industry ตรงนี้
ที่พอได้
มีโพลิเมอร์มีไหมคะ
พอลิ ในนี้
โพลิเมอร์จริงๆ
น่าจะอยู่ในซับอยู่ในเกณฑ์
เคมีภัณฑ์ค่ะอันเนี้ยค่ะเคมีภัณฑ์
ครับอยู่ใน ตรงนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเลิกไปเผื่อนะฮะ
ครับนะครับ
นะครับเดี๋ยวดูจำนวนผลลัพธ์ก่อนจริงๆเสริมอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นเรื่องเงินเดือนนะครับแต่ถ้าคุณระดาจำกัดจริงๆที่ตัว
นี่
budget ก็กรองแบบนี้ได้แต่ว่าถ้าตำแหน่ง manager บางที่ก็เขาอาจจะให้สูงหรืออาจจะ open ไว้ก็ได้เพื่อผลลัพธ์ที่เยอะขึ้น
ครับ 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 เยอะขึ้นเนี่ยครับคุณฤดาอย่างเงี้ยเวลาที่เรากรองนะครับเราจะเห็นว่าคนแรกเนี่ยเขาอยู่บริษัทที่อยู่ใน industry เป็นบรรจุภัณฑ์
ใช่
แล้วชื่อตำแหน่งเป็น Production Manager นะครับแล้วลอง scroll down มาดูคนที่2อย่างเงี้ยก็เป็นบรรจุภัณฑ์เป็นฝ่ายการผลิต
ผู้จัดการเทียบเท่าผู้จัดการฝ่ายผลิต
ผู้จัดการด้วยนะครับ ก็จะอยู่ใน field พวกนี้นะครับจริงๆอย่างที่บอก
นะครับ
search ไม่มีตายตัวนะครับเทคนิคมีหลากหลายคุณฤดาครับถามนิด
ใช่ครับ
ค่ะ
นึงครับชอบอะไรบ้างครับวันนี้ที่เราคุยกัน
ชอบวิธีการค้นหานะคะ แล้วก็คำที่คิดให้มา match บางทีบางครั้งเราคิดเองเราอาจจะคิดได้น้อย ถ้าเกิดว่ามันมีขึ้นมาเราพิมพ์ไปแค่นี้แล้วแบบมีคำขึ้นมาให้เราเลือกมากกว่า
ครับ
ใช่ครับ
มันก็ช่วยเราได้เยอะอะ
อย่างที่บอกคือระบบมันคำนวณให้จริงๆเบื้องต้นถ้ามันมีคนที่อัปเดตมันก็จะขึ้นให้ด้วยนะฮะอย่างคนนี้9 ชั่วโมงที่แล้ว
ใช่ครับ ก็จะขึ้นมาให้ด้วย นะครับ เห็นกันจะๆเลย
นะครับแล้วก็ชื่อตำแหน่งก็ตรงแล้วก็
ตรงด้วยทุกอย่างตรงบ้านอยู่นครปฐมเลยพื้นที่ทำการทำงานนครปฐมด้วย
พื้นที่ที่ทำงานเป็นนครปฐมประมาณนี้ช่วยได้ไหมครับคุณระดา
ก็ช่วยได้เยอะอะค่ะ
เบาใจขึ้นนะครับตำแหน่งนี้
นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ยินดีครับ
นะครับอาจจะฝากคุณระดาไปลองเล่นต่อนะครับแล้วถ้าติดขัดอะไรก็ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ของเราอีกทีหนึ่ง
ครับ ยินดีครับขอบคุณมาก
ได้ค่ะ
วันนี้ประมาณนี้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ฮะโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ